เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวว่าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนหรือสสน.คาดการณ์ในระยะนี้อาจมีฝนตกเพิ่มขึ้นบริเวณท้ายเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ จะทำให้มีปริมาณน้ำไหลลงมายังเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มเติมดังนั้นจึงจำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่วานนี้อยู่ที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนและฝนที่ตกในระยะนี้เนื่องจากมีปริมาณน้ำสะสมจากฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเพิ่มสูงขึ้นพร้อมระบายน้ำไปทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกเพิ่มขึ้นโดยผ่านทางแม่น้ำท่าจีนและทุ่งรับน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเฉพาะในส่วนที่เก็บเกี่ยวแล้วเสร็จเพื่อช่วยควบคุมอัตราการระบายน้ำของเขื่อนให้ได้มากที่สุด
ซึ่งวันนี้การระบายน้ำที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยกรมชลประทานเองเนี่ยก็จะพยายามนะครับที่จะระบายน้ำเพิ่มเติมไปในแนวด้านข้างไม่ว่าจะเป็นไปในทางแม่น้ำท่าจีนนะครับหรือในส่วนที่ทุ่งรับน้ำต่างๆต้องเรียนนะครับว่าปริมาณน้ำเกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ทุ่งรับน้ำต่างๆเนี่ยยังเก็บเกี่ยวไม่หมดในบางทุ่งจึงทำให้ไม่สามารถรับน้ำได้เต็มศักยภาพของทุ่ง
นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าได้สั่งการให้สำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยาและอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำจากการเร่งระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยามากถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างใกล้ชิดเบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานมีโบราณสถานสำคัญใดถูกน้ำท่วมทั้งนี้ได้ประสานการทำงานร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 18 สระบุรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานท้องถิ่นจัดเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะโบราณสถานเสี่ยงริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดชัยวัฒนารามโดยได้มีการติดตั้งผนังป้องกันน้ำท่วมแบบพับเก็บได้รองรับได้สูงเกือบ 2 เมตรความยาวกว่า 165 เมตรกรุผ้าใบและเสริมด้วยกระสอบทรายพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อรองรับน้ำเหนือที่กำลังจะหลากลงมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนเพื่อรับปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วนอกจากนี้ยังวางแผนป้องกันบริเวณวัดกษัตราธิราชวรวิหารวัดธรรมารามวัดพนัญเชิงวรวิหารรวมถึงโบราณสถานป้อมเพชรโดยสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและเตรียมการรับมือในด้านต่างๆธนพร ปรุณฤทธิ์รายงาน